Teen Time
ช่วงนี้มาติดตามข้อมูลเรื่องของการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามตินะคะคุณผู้ฟังซึ่งการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติคือวันเดียวกันนะคะวันอาทิตย์ที่8กุมภาพันธ์2569ที่หน่วยเลือกตั้งเดียวกันค่ะสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีเรื่องของการก่อเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินการเพื่อให้ประชาชนได้ไปใช้สิทธิ์กันอย่างปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่ทางกกต.ได้มีการประสานร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ค่ะอย่างที่นราธิวาสนะคะนายนันทพลผาชื่นผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดนราธิวาสก็ให้ข้อมูลว่าที่จังหวัดนราธิวาสนั้นมี5เขตเลือกตั้งแล้วก็มีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้น 1,066 หน่วยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 590,777 คนซึ่งการจัดการในแต่ละหน่วยเลือกตั้งก็จะมีทั้งกปน.กรรมการประจำหน่วยกปส.กรรมการออกเสียงประชามติแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน่วยเลือกตั้งละ4คนบางหน่วยก็ประกอบกำลังทั้งตำรวจอส.ดูแลความปลอดภัยนะคะในช่วงของการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติก็คือ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะแล้วก็ยังมีฝ่ายความมั่นคงที่จัดชุดลาดตระเวนคุ้มกันทำหน้าที่คุ้มครองนำส่งคะแนนและหีบบัตรรวมไปถึงอุปกรณ์การเลือกตั้งค่ะข้อมูลจากพลตรียอดอาวุธพึ่งพักผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนะคะท่านก็ประสานกับทางจังหวัดตำรวจภูธรจังหวัดกกต.จังหวัดวางมาตรการป้องกันการก่อเหตุรุนแรงของกลุ่ม BRN หรือกลุ่มไม่หวังดีใดๆก็ตามมีการเสริมกำลังป้องกันหน่วยลงคะแนนในทุกเขตนะคะโดยข้อมูลที่จะมีการดำเนินการก็คือก่อนวันเลือกตั้งในวันที่8กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสก็จะตรวจสอบทุกพื้นที่ที่มีการจัดเป็นหน่วยเลือกตั้งหลังจากนั้นจะส่งมอบให้กับตำรวจและกกต.ที่มาจัดตั้งหน่วยเลือกตั้งค่ะส่วนในวันเลือกตั้งผู้บังคับบัญชาในระดับหน่วยผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจก็จะลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดนะคะข้อมูลฝั่งตำรวจค่ะพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้านความมั่นคงนะคะท่านกล่าวว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้มีหน่วยเลือกตั้ง 6,780 หน่วยเลือกตั้งก็กำชับการรักษาความปลอดภัยให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์การรักษาความปลอดภัยหน่วยเลือกตั้งการรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่นอกจากนี้ก็สั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหารือร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จังหวัดนะคะอย่างใกล้ชิดในการพิจารณาหน่วยเลือกตั้งที่มีความเสี่ยงต่อการรักษาความปลอดภัยแล้วก็บูรณาการหน่วยงานความมั่นคงทหารฝ่ายปกครองที่จะวางมาตรการป้องกันการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่โดยเฉพาะช่วงเลือกตั้งนะคะสำหรับหน่วยเลือกตั้งที่มีความเสี่ยงสูงก็ให้ผู้บังคับการและผู้กำกับการหรือหัวหน้าสถานีตำรวจลงรายละเอียดการปฏิบัติทางยุทธวิธีในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จัดทำแผนรองรับการปฏิบัติอย่างรอบคอบรัดกุมนะคะถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะสนับสนุนการปฏิบัติได้ก็ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยสูงสุดก็พร้อมที่จะดำเนินการเต็มกำลังค่ะนี่เป็นข้อมูลหน่วยความมั่นคงคุมเข้มความปลอดภัยหน่วยเลือกตั้งเสี่ยงสูงและในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ส่วนการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักรค่ะข้อมูลเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์2569นายมังกรประทุมแก้วอธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็เปิดตัวศูนย์ติดตามการเลือกตั้งและออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักรที่ตั้งขึ้นเป็นศูนย์กลางประสานงานระหว่างหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศในภารกิจการจัดการเลือกตั้งและออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักรนะคะซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีทั้งกระทรวงการต่างประเทศโดยกรมการกงสุลสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกระทรวงมหาดไทยแล้วก็บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะประสานงานกับสถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลใหญ่และสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยทั่วโลกนะคะในศูนย์นี้ก็จะมีระบบเฝ้าติดตามการจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรซึ่งพัฒนาขึ้นโดยศูนย์บริหารข้อมูลการกงสุลและสารสนเทศกรมการกงสุลติดตามตั้งแต่การจัดส่งและรับบัตรรวมไปถึงรายงานผลการดำเนินการต่างๆของสถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลใหญ่และสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยทั่วทั้ง95แห่งทั่วโลกแบบเรียลไทม์เลยนะคะจะได้มั่นใจว่าทุกขั้นตอนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นโปร่งใสถูกต้องทันเวลาค่ะโดยเฉพาะขั้นตอนสำคัญนะคะก็คือการขนส่งบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วกลับมาที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะเพื่อที่จะให้ถึงไทยทั้งหมดเนี่ยภายในวันที่5กุมภาพันธ์เพื่อที่จะคัดแยกค่ะแล้วก็ส่งต่อไปยังหน่วยเลือกตั้ง400เขตทั่วประเทศในวันที่6กุมภาพันธ์แล้วก็นับคะแนนกันหลังการเลือกตั้งนะคะส่วนการออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักรอันนี้จะถูกนับรวมคะแนนในต่างประเทศณสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่หรือสถานที่ที่กำหนดนะคะโดยจะเริ่มการนับคะแนนเมื่อปิดการลงคะแนนออกเสียงตามเวลาในประเทศไทยค่ะปิดท้ายกันที่ข้อมูลของทางไปรษณีย์นะคะดร.ดนัยสุภัทรพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะยืนยันว่าไปรษณีย์ไทยมีความพร้อม 100% สำหรับการขนส่งบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่ลงคะแนนแล้วทั้งจากในประเทศและต่างประเทศขณะนี้ดำเนินการลำเลียงซองใส่บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าภายในประเทศเข้าสู่ศูนย์ปฏิบัติการคัดแยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะกระจายซองใส่บัตรเลือกตั้งไปยัง400เขตเลือกตั้งทั่วทุกภูมิภาคซึ่งไปรษณีย์ไทยค่ะเตรียมพร้อมทรัพยากรเครือข่ายขนส่งเต็มกำลังมีรถขนส่งเฉพาะกิจกว่า600เที่ยวเพื่อเร่งจัดส่งให้แล้วเสร็จก่อนถึงวันเลือกตั้งค่ะ
Teen Time